หาชันนาลีได้มือมาลี
หกเลย
แม่นเจ็ด
คือบ่คู่เลย
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเลย มาพบกันในมื้อนี้กะแม่น้องมินตากะ จะมาหาสาวมาลีคือเก่าพี่น้องเลยเพราะว่าเมื่อวานนี่มาแล้วบ่พบเพิ่นเนาะเพิ่นไปนาแต่เช้าๆพี่น้องเลยเมื่อวานนี่ ก็พอดีว่ามีทางผู้ใหญ่ใจบุญ ฝากเงินมาให้แล้วพี่น้องเลยก็เลยสิมามอบให้เพิ่นเนาะแต่ว่ามาเมื่อวานนี่บ่พบบ่พ้อเพิ่นก็เลยแวะทักทายสาวเต็มพี่น้องเลยเพราะว่าเฮือนเพิ่นน่ะอยู่ใกล้ๆกันนึงได้พี่น้องเลยเนาะ นี่เด้เฮือนสาวเต็มก็อยู่ ทั้ง ลางอะไรพี่น้องเลย แล้วก็ตอนนี้ก็แม่น้องมินตาก็มาฮอดเฮือนสาวมาลีแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความขอบคุญขอบคุณน้ำผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อเนาะที่อยู่ทางฝั่งไทยที่ฝากเงินมาให้ทางแม่น้องมินตา ได้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะเพราะว่าเงินก็ เป็นจำนวนหลายพี่น้องเลยเนาะรวมทั้งหมดก็มีอยู่ 11,000 บาทเลยพี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นก็ให้ไปมอบให้ทางน้องสาวมาลีหามีอยู่ 10,000 บาท แล้วก็เพิ่นให้ทางแม่น้องมินตานี่มีอยู่ 1,000 บาทเนาะรวมกันก็เป็น 11,000 บาทพี่น้องเลย จังใดก็ต้องขอแสดงความขอบคุญขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อเนาะ ทางอ้ายอยู่ฝั่งไทยจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะอ้ายให้มาสำนี้ก็ขอให้ไหลขึ้นกลับหาอ้ายเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะบ่ว่าสิหาเงินหาคำก็ขอให้ร่ำให้รวย ทานเงินก็ขอให้ได้เงินทานทองก็ขอให้ได้ทองเนาะนอนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ เพื่อบ่เป็นการซักซ่าเสียเวลาพี่น้องเลย แม่น้องมินตาสิพาทุกคน ไปหาทางน้องสาวมาลีเพิ่นเนาะว่า เพิ่นสิมีความรู้สึกอย่างใดพี่น้องเลยเพราะว่าเงินจำนวนนี้ก็ถือว่าหลายสมควรได้พี่น้องเลยเนาะ โอเคเฮาไปกันเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือน น้องมาลีแล้วเนาะ ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็ เป็นจังใดพี่น้องเลยไปเบิ่งน้ำก่อนยังมีคือเก่าอยู่บ่เป็นจังใด ไปซองเมืองก่อนมาเมื่อก่อนน่ะน้ำเปิ้นเวินอยู่พี่น้องเลย โอ้ยังคือเก่าอยู่อันนี้เนาะน้ำลังหลายคือเก่าอยู่ โธ่ ต้องได้สะน้ำออก ถือว่าลำบากสมควรเฮ็ดห้องน้ำฤดูนี่พี่น้องเลย โอเคเขาเข้าไปหาทางน้องมาลีเพิ่นเลยพี่น้องเลยห้องน้ำเพิ่นกามีแต่ ขุดลงไปแล้วก็มีแต่น้ำก็จะได้ปล่อยปลาแหละเนาะ สบายดี
สบายดี
สบายดีตอนเช้าๆ ทักทายสบายดีตอนเช้าๆนะ
มาแต่มื้อหน้าเพิ่นบ่น
แม่น มาแต่มื้อนา
แต่เช้าอ่ะ
แม่น
แดะแต่เช้ามานี่มากับบอนาคือเก่าพี่น้องเลย <laughs> มาแต่นาเนาะ
มาแต่หน้าข่อย
พากันมาแต่หน้านะ
แต่ว่าแม่น้องมินตานี่อยู่บ้าน
มา อยู่บ้านเพิ่นมาปะได้แล่นมาอยู่นี่ก็ยังบ่ทัน
อ๋อ
ก็เลยเราถ่าทางบอนาเพิ่นเฮามาถ่ายน้ำกัน
แม่น
เลย
เพราะว่ามาเมื่อวานนี่บ่ทันเด้
แม่นออกไปมื้อหน้าบ่มีแต่อยู่ในอีแม่เมื่อวานนี่ก็ขึ้นมาแต่บัดก็ออกไปมื้อหน้าเนาะมันสวย
เมื่อวานนี่ เอา งัวไปเลยบ่เมื่อวานนี่
เอาไปแต่มื้อก่อนไปกับน้อง้
โอ
ว่านนี่ก็เลยออกไปเบิ่งนำแม่ นี่ก็ว่าสิออกไปนี่ก็
วันนี้ก็สิไปอยู่
แม่นเพราะว่าบ่มีไผอยู่นำแม่เด้
นางตี้เพิ่นไปเที่ยวธาตุโพนแล้วว่าหวาน
แม่นเมื่อวานนี่เพิ่นไปธาตุโพน
ไปไหว้พระธาตุว่าซั่นเนาะ
แม่น นี่ก็เพิ่นก็ออกไปเฮือนเอื้อยเอาสินไปยิบแต่ก็ไปเฮือนเอื้อย
อืม
ไปเฮือน
ไปเมียนเฮือนซอยเอื้อยจันท่าเพิ่น
อัน โอ้อยู่นอกคุณบ่โอ
อืม
แม่น้
เพิ่นไปกับ เอื้อยวานนี่เอื้อยจันท่านะว่าซั่นเนาะ
แม่นเกลือจันท่าแล้วป้า
แม่น
แม่น
ท่าแล้ว
ทางสาวมารีเพิ่นออกนะแม่นอยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นไป
ทางอ้ายถามอ้ายเพิ่นนั่นโอ้ยเขาเจ้าไปหน้าเบิดสองได้เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบ่ได้ฮู้เนาะอ้ายดวงเพิ่น
เพิ่นบ่ได้ฮู้เด้ว่าหมู่ไปไส ว่าเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็บ่ค่อยฮู้ดอกว่าหมู่ไปไส
โอ้
อ้ายแนวใดเสียงดวงเป็นน้องแล้วเนาะ
เอา
เป็นน้องผู้นี้แต่ว่าเป็นอ้ายสตี้เพิ่น
เป็นอ้ายสตี้เด้ อันบ่ดวงนี่แล้วมาแต่หาเงินบ่
แม่นมาแต่พุ่นแหละมาแต่เมืองไทยพุ่นแหละ
โอ้ก็มาเห็นแล้วเอาให้ปวกอยู่ของบ่ได้ถามได้มื้อนั้น
แม่นมาแต่พุ่นแหละแต่ก็บ่ได้เงินดอก
โอ
เงิน้ค่ารถก็เอาเงินนำเขาเจ้าขึ้นมา
โอ้
คันมาบ่ทันมื้อนี้นี่โอ้ยยังบ่ได้มาหาอีกอยู่ เมื่อวานนี่แวะเฮือนสาวเต็มเลย
ว่า เว
ถามสาวเต็มว่าเราไปหน้าแล้วโอ้
เว แม่นเวเยี่ยมชาวเต็มเมื่อวานนี่
อันนี้มันสวยก็ออกไปมื้อหน้า มื้อนี้ก็ซักเครื่อง
น้องตี้เพิ่นไปใช้สันมานี่
มื้อนี้นะไปเอาสินออกไปเย็บแต่ก็ไปเมียนเฮือนซอยเอื้อยจันท่า
แล้วว่าอยู่เมื่อกี้นี่เด้
โอ้ลืมแล้ว
ไปเมียนเฮือน
แม่น
โอ้
เนาะ ผ่านดีบ่คืนนี่
โอ้ยนอนไปเลี้ยงงัวเมื่อยเนาะนอนหลับสนิทเลย
บ่
นอนรับสนิทแล้วบ่ได้ฝันเลยเนาะ
แม่น
มื้อนี้เอาข่าวดีมาให้ได้มานี่
บ่
มีของขวัญมาให้อีกแล้วมื้อนี้
มีของขวัญชิ้นใหญ่ได้มานี่เนาะ
บ่ โอ้ยสิเป็นหยังเด้เนาะ
<laughs> เป็นจังไดห้องน้ำน่ะสร้างมาแล้วบ่อันแห่ทรายคือว่าสร้างเมื่อนั้นน่ะ
เออ ตอนนั้นว่าสิสั่งแล้วเพิ่นว่าคำแบบมันเดทมันหยังเพิ่นสิโทรเขามาหาคำเพิ่นสิเอาเขามาส่งนะเพราะว่าฝนตกเพิ่นก็เข้ามาบ่ได้
แม่นได้พอ
คือว่าฝนก็กระทั่งหยุด2มื้อเนาะ
คือว่าบ่ดวงออกไปกับ
แม่น
หน้าสาวมันน่ะบ่แม่นบ่
บ่ได้ออก
โอ
เพิ่น้ไปเพิ่นก็ไปเวียกของเพิ่นต่างหาก
ยังอยู่ซั่นเนาะ
แม่น
เป็นได้ทั้งหลุมมันนี่คือน้ำเต็มอยู่ขุดได้หรือบ่ขุดฮอดระดับเลย
ยังบ่ทันฮอด ยังบ่ทันฮอดน้ำเต็มก็โจะไว้ก่อนโจะไว้ก่อนถาม
คันว่าคุด
คันมันแดดๆนี่ก็สิตักออกไปขุดต่อเลยเนาะ
มันแดดโดนๆก่อน แม่นถ้ามันแดดโดนๆก่อนเพราะว่าอันนี้ก็
หากระแดด
เดือนมันตกมาอีกกำลังแดดสองมื้อ
คันคุดสีกว้างเนี่ยนะคือหนองซาเลยได้เด้ <laughs>
แม่น เพราะว่าน้ำก็หลายดีเนาะ
พี่น้องพี่น้องเพิ่นก็ให้ปล่อยปลาอยู่เด้
ก็ มีทาง FC เพิ่นแนะนำมาว่าให้น้องมาลีเอาหยังเนาะใส่ขี้แกะบ่เพิ่นว่า
ใส่ห้องน้ำนี่
แม่น เพิ่นว่า ห้องน้ำจะบ่เต็มบ่หยังนี่ล่ะเพิ่นแนะนำมาเนาะเฮาก็บ่เคยคือกันอันนี้ก็ยังบ่เคยใช้จักเทื่อได้ขี้แกบนะ
บ้านเฮาเอาถ่านเด้
จักแหละ
แม่นบ้านเฮาคือ
ยังบ่ได้ยินไผเว้าเนาะ
เนาะเพิ่นว่าขี้แกบว่าซั่น
สูตรใหม่
หรือว่าสูตรใหม่บ่หรือจังใดเพิ่นก็
ผู้เพิ่นมีประสบการณ์
หรือว่าในบ้านเราก็เพิ่นก็ยังบ่ทันลองเนาะไผ
แม่น
ยัง
ก็ยังบ่ทันลองอยู่
พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นล่ะเพิ่นว่าให้น้องมาลีเอาขี้แกบใส่เด้อว่าซั่นจักใส่แบบใดละ
บ่รู้ว่าใส่ข้างนอกหรือข้างในเนาะ
เพราะว่ามันสิอืนน้ำเด้
แม่น จักว่าแม่น
ก็ดีอยู่คืออยู่ได้
เพิ่นว่าห้องน้ำจะบ่มีเต็มมีหยังอีสังนี่ล่ะเพิ่นว่าจังซั่นได้
กับ สิดีกว่าถ่านอีกเบิ่งนี่แต่ถ่านมันดับกลิ่นเนาะ
แม่นเพิ่นแนะนำมาจังซั่นเนาะแนะนำว่าบอกน้องมาลีในเด้อว่าซั่น
เจ้าผู้เฮ็ดใหม่นะใส่ทั้งถ่านทั้งแกบเลย
<laughs> สองระบบเลยบ่
แม่น ข้อยยังว่าเฮ็ดไปแหล้วเนาะ
แม่นแล้วทางเฮายัง เฮ็ดไปแล้วคือมาลีนี่ยังพอได้เฮ็ดเอาไม่อนาสูตรแบบใหม่ก็ดีคือกันได้เนาะ
ก็ว่าอยู่ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
สาวเต็มเพิ่นอยู่เฮือนบ่ได้ไปหลินน้ำลาวบ่
จักบ่ได้ไปมื้อนี้ตื่นนอนมาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็ซักเครื่องซักหยัง
คือว่าเจ้าไปตลาดนัดบ่เมื่อเช้านี่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป
โอ้ยเอื้อยคิดว่าเจ้าไปตลาดนัดได้ถามมาลีมาตลาดนัดก่อนสิไปหลินน้ำว่าซั่น
บ่ได้ไปมื้อเช้า
โอ้ ก็มาเมื่อนี้เนาะมีทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ น้องมาลีอีกแล้ว <laughs> ลองทายเบิ่งจะว่าสิเป็นเงินเท่าใดจะคิดเบิ่ง
โดย ก็ โอ๊ยบ่รู้
<laughs> บ่ฮู้แล้วเนาะ
โดย
จ้ะ แต่คิดดีใจอยู่บ่นี่ตอนนี้ก็ได้
ก็ดีใจอยู่
โอ้บ่แม่นหัวใจหล่นลงอยู่พื้นแล้วจัก
บ่ฮู้ว่าสิตอบแทนเพิ่นแนวใดเนาะนะ
แม่น
บ่ฮู้ว่าเฮาสิหาอีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่นเนาะ
โดย
ก็
มีแต่เอาไว้เบิ่งเป็นที่ระลึกที่ระลึกนั่นแหละเนาะก็ตลอดเลยแหละอันนี้ก็ได้
เพิ่นก็ยัง แม่น แล้วยังให้มาลีน่ะมีห้องน้ำใช้ในครอบในครัวหั่นแหละเนาะเห็นคนอื่นมีเบิดแล้วว่าซั่นนะ ก็ เพิ่นก็ โทรมาติดตามอยู่เมื่อวานนี่ไปเอาแล้วบ่เงินเพิ่นว่าเพิ่นย่านเงินบ่ฮอดหั่นนะ
อืม
จังใดก็ คือได้แล้วแหละเนาะมื้อนี้ก็จะได้เอามามอบให้
โด
แม่น้องมินตาจะได้เอาเงินให้ทางน้องมาลีก่อนพี่น้องเลย
แม่นแม่น
แม่นว่าเรื่องน้องตี้เนี่ยก็มี FC หลายๆคนก็เป็นห่วงคือว่าแหละเนาะ
แม่นก็
น้องตี้ยัง
ก็บ่อยากให้เพิ่นไปปานใดดอกถ้าไปก็คือว่าไปอยู่นำอ้ายเจ้าของหั้นนะ
แม่นยังน้อย
แม่นก็บอกว่าบ่ให้ไปหม้องอื่นหั้นนะ
ถ้าว่ายังบ่เคยไป จักเทื่อนี่แม่นเรียบร้อยเลยตกข้างกลางทางเลย
<laughs> บ่จักทางไปได้เพราะว่าเมืองใหญ่เนาะ
แม่น
แม่นถ้าไปก็คือว่าให้ไปนำพี่นำน้องหั้นแหละ
แม่นแม่น
เดี๋ยว
ถ้าว่าไปผู้เดียวก็คือว่าสิบ่ให้ไปเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้หยังหั้นนะ
พอดีแล้ว
แม่นก็บ่เคยไป
สิ หลงทาง
แม่นแต่น้องเองก็ยังบ่รู้คือกันนะถ้าไปก็ยังบ่เคยไปคือกันเนาะ
หลงทางและ
เราต้องไปน้ำพุ
มาลีนี่ก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อบ่
แม่นก็ยังบ่เคยไป
โอ
เราต้องไปน้ำพุเคยดั้งเคยมีที่อยู่
้
แม่นแล้วก็
บ่หยังเนาะจั่งไปได้อันนี้ฮะเพิ่นบอกหั้นนะ
ผู้ที่เราไว้ใจได้นะแบบพี่น้องแบบที่เราไว้ใจได้เนาะเพราะว่าเรา
แม่นแม่น
แม่น
ก็บ่รู้หยัง
ถ้าบ่มีบางดั้งวางพักวางเซานี่
โอ้มาลีนี่ก็ยังบ่เคยไปเนาะฝั่งไทยเนาะอัน
แม่น
เจ้านี่ก็เป็นหนังแสหนังสืออยู่บ่
บ่เป็น
เอ้า <laughs> จำพ่อกับมี
บ่เป็น
FC เพิ่นทักมาว่าโอ้ทักหาน้องมาลีน่ะเขียนไปบ่มีตอบว่าซั่น
แม่นเพราะว่าเข้าไปเบิ่งอยู่แต่เราก็อ่านบ่เป็นเนาะเราก็บ่ได้ตอบ้เนาะ
โอ โดยต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ บางที่แม่น้องมินตาก็ลืมถามคือกันได้เพราะว่าเฮาอยู่ใกล้กันเนาะแล้วก็ ถามกันเพลินๆไปผัดลืมถามว่ามาลีนี่เป็นหนังสือบ่ว่าสินะ
แม่น แม่นบ่ได้ถามเรื่องนี้
เคยเรียนอยู่บ่
บ่เคยเรียนเลย
บ่ได้เข้าเลย
บ่เคย บ่เคยลงไปเลย
บ่ได้ลงโรงเรียนเลย
อืม
<laughs>
เลิกโรงเรียนยังบ่ได้ลงดิน
โอ้อ้าวบ่ได้เรียนเลย
บ่กล้าไปทางใดบ่
แม่นก็อยู่แต่บ้านเนาะตอนก่อนก็บ่ค่อยสิได้ไปหั้นนะ
โดย เว้าลาได้นี่เนาะสิได้เอาเงินให้ทางน้องมาลีกันพี่น้องเลย อ่า โอ้นเต็มมือพี่น้องเลยเต็มกำมือ <laughs> ลองทายเบิ่งมาลีจะว่าเท่าไดนี่นะ
ก็
ขอบายนี่เด้อพอมีแฮง
น่าสิเข้าหมื่นพุ่นเนาะ
เนาะ
เบิ่งคือหลายใบนะ
โอ้คือหลายใบอยู่ว่ามาลีว่าซั่น
ดีใจนี่
โอเค
ว่าแบบว่า
เราเฒ่าแล้วสั่นนะ
ตอนนี้แม่น้องมินตาก็สิได้มอบเงินให้ทางน้องมาลีแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินก็อยู่ในมือเฮาแล้วเนาะต้องหลายสมควรพี่น้องเอ้ย
ดีใจบ่มาลี
โอ้ก็ดีใจได้เนาะ
โอ้เธอ สั่นแล้วไปจักมาลี <laughs> โอเคอ่ะเลยนะ
เออ ขอบใจหลายๆอ่ะ
โดย จะนับเบิ่งเด้อจะว่า มันสิเท่าใดหะนะ
อืม
จำนวนเงินเพิ่นให้มานี่10,000 บาทเพิ่นนะฮะ นับเบิ่งมานี่
โดย ก็น่าสิแม่น
ครบบ่ สอง สาม
หาสั้นนาลีได้มือมาลี
อืม
ห้า
หก
หกเลย
แม่นเจ็ด แปด
คือบ่คู่เลย
ฮะเก้าบ่
หกเอาไป
นับเบิ่งใหม่ดู
โอ้เจ้าว่า
หนึ่ง
ช้าๆช้าๆ
จ้า
สอง สาม ครบ
โอ้
โอ้โอ้ จำว่าบ่ได้เรียนอยู่เด้นี่
โอ้มาลีเพิ่นตื่นเต้นแน่โอ้ยเพิ่นตื่นเต้นแน่
แม่น
ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ถูก
เนาะ แม่นสั่นตะโทษตะท่าแล้วเงินตั้งว่า10,000 บาทเนาะมาลีเนาะ
แม่น
ไปหาสิได้เบิดปีบ่ซาก็บ่เห็นเด้
แม่นอยู่เบิดปีก็ยังบ่เห็นเนาะ
เราก็ตกใจได้นับบ่ครบไปสิ้
โอ เฮาก็ตกใจแล้วเนาะยันว่าไปซื้อแน่แม่น้องมิตาแฮงมักซื้อพี่น้องเอ้ยเงินนี่โอ้ย เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ให้แม่น้องมินตาน่ะ1,000 บาท
โดย
ก็ ดีมกดีใจแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆแล้วก็อยากให้ทางน้องมาลีนี่อวยพรใส่ให้ทางอ้ายเพิ่นในเด้อล่ะเด้อ
โดย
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 ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้ป่วยเนาะให้สุขภาพเข้มแข็งแล้วก็ เพิ่นให้มาเท่าใดก็ให้ตอบบุญแทนคุณเพิ่นให้กลับไปหาเพิ่นหลายกว่าเก่า
โดย
ก็
ให้เพิ่น
เว้าก็บ่ค่อยเป็นค่อยเป็นเนาะ
แม่นแม่น
เออ
ก็ให้เพิ่นอ
อ่า
บ่เป็นหยังเนาะ
ยู่ดีมีแรงหั้นแหละ
โดย
โดยโดย
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะแหละ
โดย
อันที่หลักๆเนาะ
โดย
คนเฮานี่ก็มีเงินมีคำหลายก็ถ้าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงนี่ก็บ่มีความหมายคือเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางเฮาแล้วก็แม่น้องอานะทางเฮาหรือว่าแม่น้องมินตาแล้วก็ทางน้องมาลีนี่ก็ต้องขออวยพรใส่ให้อ้ายเด้อเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อ้ายให้มาสำนี่ก็ไหลให้ไหลกลับคืนหาอ้ายเป็นร้อยเท่าพันเท่าหั่นแหละเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ให้ออกสื่อเสียงแห้งน้ำดอกพี่น้องเอ้ย ก็เป็นทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นก็ฝากมาให้ทางน้องมาลีนี่สร้างห้องน้ำว่าซั่น ให้มันแล้วเนาะ
ทางจังหวัดใดล่ะ
โดย
อยู่พุ่นแหละทางจังหวัดอันไกลๆเพิ่นละจังหวัดจันทบุรี
โดย
เพิ่นก็ฝากมาแล้วสุดก่อนหันก็10,000 บาทหั่นแหละเนาะคนเก่าหั่นละเพิ่นก็ เน้นอยากให้น้องมาลีนี่ได้ห้องน้ำว่าซั่น ก็ ต้องขอแสดงความขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เป็นจังไดใครแน่แล้วบ่บัดนี้ <laughs> ตื่นเต้นแฮงเนาะเพราะว่าเงิน 10,000 บาทนี่โอ้ไปหาอยู่บ้านเฮานี่ยากเลยเนาะมาลีเนาะ
แม่น แม่นก็ยากเนาะก็ เพื่อสิหาได้มาหั้นนะ
โอ้
โอ้จังเฮาสิไปหาหยัง
คันน้องตี้ก็ได้ 5 เดือนเพิ่นได้เงินเดือนเพิ่นนี่เนาะ ได้ฮอด 5 เดือนเพิ่นเด้
แม่น แม่น
<laughs> โอ้ถือว่าหลายสมควรพี่น้องเอ๋ย เพิ่นทานเงินก็ขอให้เพิ่นได้เงินเด้อเนาะเพิ่นทานทองก็ขอให้เพิ่นได้ทอง บ่ฮู้ว่าสิตอบบุญแทนคุณแนวใดเฮาก็มีแต่คำอวยพรใส่นี่แหละเนาะมาลี
โดย
แล้วก็ถ่ายคลิป ลงให้ทางYouTube นี่แหละให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ทั่วโลกเนาะ
โดย ถ้าหากว่าเฮา เว้าผิดพลาดหรือว่าคำเว้าคำจาเฮา บ่สุมาภาควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
โดย
มามื้อนี้กับบรรยากาศตอนสีสวยๆแหละพี่น้องเอ๋ยมาลีเพิ่นก็สิอยากไปหน้าบ่
แม่นสิสวยๆมีแดด แม่นก็สิออกไปนามื้อนี้ก็
ไปหน้าอีกมื้อนี้ก็ได้
แม่นเพราะว่างัวก็ออกไปหน้าแล้วนะก็เลยออกไปเบิ่งงัวนำแม่
โอ้คือว่าเจ้าสิขายงัวบ่เมื่อก่อนน่ะ
ก็แม่เพิ่นว่าจะขายอยู่
คือมีพ่อค้ามาเบิ่งงัวน้องมาลีว่าซั่น
แม่น
ได้ขายแล้วบ่
บ่ได้ขายเพราะว่า
เอาเป็นหยังคืออยากขาย
ก็
อยากเอามาสมทบกับห้องน้ำนี่บ่
แม่นแน่แล้วก็เพิ่นก็
โอ้
แม่เพิ่นก็แบบมีรายใช้รายจ่ายแน่นะเพิ่นก็อ้ยากใช้นำบ้านนำเมืองนะ
โอ โดย ก็ถือว่าตอนนี้ก็ได้เงินทางผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ถือว่า
ถือว่าได้ขาย
เบาลงอีกโยดเลยเนาะ
แม่น แม่น
ก็คือสิโอเคอยู่เนาะการที่ว่าเป็น จ้างสร้างหรือว่าซื้อ อุปกรณ์ที่มาทำห้องน้ำเนี่ยก็คือสิพออยู่บัดนี้เนาะ
โอ้เนาะพ่อคือสิพออยู่
ก็คิดว่าน่าจะพออยู่
ทั้งค่าสร้างค่าหยังเนาะ
บัดนี้ แม่นแม่น
สิได้อยู่บัดนี้
แต่ว่าสิพออยู่
ดีมกดีใจน้ำน้องมาลีหลายๆโดยเอางามๆเด้อติดกะโหลอีหยังเรียบร้อย
นี่ก็ดีใจคือกัน
<laughs> เอาจะ
เพราะว่าห้องน้ำเพิ่นนี่สิเฮ็ดเป็นสองห้องเด้เนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าห้องหนึ่งห้องอาบห้องหนึ่งห้องทำธุระนั่นแหละก็เป็น
<laughs> เอาสองห้องแล้วได้เห็ดแหละเนาะ
แม่น
แม่นโดยแม่เพิ่นก็ว่าอยากได้สองห้องเพราะว่าห้องเดียวบัด
แม่น
ผู้หนึ่งเขาอาบน้ำบัดผู้หนึ่งมาเบียกแคมทำธุระบัด
เออ
แม่นแม่น
<laughs> ได้ถ่ากันให้กันนะบางทีเขาอาบน้ำก็อาบดนแน่เนาะ
ก็มี
แม่นแม่น
แม่น ก็มี FC บางท่านเพิ่นว่าเอ้าคือเห็ดไก่เฮือนแท้ว่าซั่นเพิ่นยังให้เฮ็ดติดกันกับเฮือนเลยก็มีได้
ดีแหละ
ก็แม่กับบ้านเฮาก็ซ้ำนี่ก็ถือว่าบ่ไกลเนาะบางคนว่าเออคือเฮ็ดใกล้แท้นะเฮ็ดติด
แม่น
แม่น
แท้นะ
<laughs> อ๋อเพิ่นย่านแบบว่าเวลาฝนตกฟ้าลมพอได้แข่งฝนออกไปว่าซั่นนะ
บ่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดออกมานี่
ก็พอดีมันก็สิพอดีเนาะ
สิพอดีเลย
ก็บ่เป็นหยังมันใกล้ๆหนึงเนาะ
อืมเพราะ
เ
แม่น
ว่าบางคนว่าเออคือเฮ็ดใกล้แท้
ป็นจั่งใดก็ รอท่าอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจั่งสิเว้าให้ได้
แม่น โอเค
แต่ตามเราเบิ่งนี่ก็
โดย
โอเคเนาะ
สิ แม่นสิพอดีสิเหลื่อมกันเลยเด้หลังคา
ก็เหมาะอยู่ โดย
เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดออกมาทางนี้อยู่แล้วเนาะ
โดย
คือว่าแหละเพิ่นก็แนะนำมาให้ใส่แกบก็ลองถามช่างเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเคยบ่บ้านเฮาหั่นนะ
ก็สิลองถามเพิ่นอยู่
<laughs> แม่นแม่นค่ะโอเคก็สิประมาณนี้เนาะบ่นะมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดย
โดยต้องขอแสดงความขอบคุญขอบคุณทั้งน้องมาลีแล้วก็ ทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเนาะสิได้จบคลิปพร้อมน้องมาลีได้พี่น้องเลยเนาะ ถ้าหากว่าเฮาเว้าผิดพลาดหรือว่าคำเว้าคำจาบ่สมมาพาควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
โดยสบาย
สบายดี
โดย
ดี